สวยไม่พักโซเชียลขุดคลิป พัฒนาการความสวยมิ้นต์ ชาลิดา เปิดความลับหลังอยู่ในวงการได้นานกว่า จากประเด็นร้อนหลังแก๊งนางเอกมอม้าได้แก่มิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงทอง มิวนิษฐาคูหาเปรม และมากกี้ราศีจิราธิวัฒน์ได้ออกมารายการเพื่อนใหม่ อี พี สาม ทางช่อง YouTube ดาวิกาชาแนล ของใหม่ดาวิกาโฮเน่ และทำ challenge ตอบคำถามแบบสุดลับกับคำถามที่ว่าเคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก ซึ่งงานนี้สาวมากกี้ก็ได้ตอบคำถามว่าฉันน่ะไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลย แต่มีแค่คนเดียวเขาเคยพูดกับฉันว่าคอยดูว่าใครจะอยู่วงการนี้ได้นานกว่ากัน ตอนนั้นพูดแบบไม่มีใครอยู่ เพราะนั่งคุยในห้องกันสองคน แต่อัดเสียงไว้ คือก่อนที่จะเดินเข้าไปก็คิดว่าเผื่อมันมีอะไร เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียง เชื่อไหมพอเสร็จเดินไปหาเพื่อนทุกคน แล้วบอกว่าเราขอไม่อธิบายอะไรนะ ให้ฟังเสียง ทุกคนก็นิ่งเงียบแล้วฟังเสียง แล้วแบบซูดโอ้ my god ก่อนจะเฉลยว่าดาราคนดังกล่าวคือใคร ทำเอาสามสาวถึงกับอึ้ง พบว่าหลังรายการดังกล่าวเผยแพร่แทนที่ทัวร์จะไปลงคนที่มีเรื่องกับมากกี้ แต่งานนี้ทั้งสี่สาวกลับโดนถล่มหนักว่าเอาเรื่องแบบนี้มาพูดในที่สาธารณะทำไม มันเป็นการพูดถึงคนอื่น คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็เลยต้องพลอยโดนขุดโดนคุย กระทบกระเทือนกันไปหมด พร้อมกับพูดว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่สร้างสรรค์จนแฮชแท็กแฮชแท็กใหม่ดาวิกาติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตั้งแต่เมื่อคืน ทำเอาใหม่ต้องออกมาทวิตข้อความ ล่าสุดในโลกออนไลน์ช่อง YouTube ชื่อวิดีโอดีได้โพสต์คลิปวิดีโองานอีเวนต์เครื่องเพชร ซึ่งเป็นดราม่าที่เกี่ยวเนื่องมาจาก challenge ตอบคำถามของสี่นางเอกดัง โดยมีตอนหนึ่งที่มิวนิษฐาจับฉลากได้คำถามว่าเคยไปออกอีเวนต์แล้วเจอกันซีนไหมทำเอามิวถึงกับตอบว่าไม่อยากได้คำถามนี้ มากกี้บอกว่าฉันว่าโดนทุกคน มิ้นเสริมและโดนคนเดียวกัน ซึ่งมิวเล่าถึงเหตุการณ์ที่ดาราคนหนึ่งหายตัวไปก่อนเริ่มงาน มาเจออีกทีบนเวทีคือเปลี่ยนชุดแล้ว และใหม่เล่าว่าดาราคนนี้ยืนโพสท่าบนเวทีจุดเดียวกับใหม่ดาวิกาโฮเน่ตอนเดินแบบด้วย ซึ่งงานดังกล่าวนั้นมีใหม่มิวมิ้นไปร่วมงานเดินแบบในงานนี้ และยังพบว่ามีดาราระดับนางเอกมาร่วมงานอีกหลายคน โดยหากสังเกตจะมีดาราสาวยืนโพสท่าอยู่ที่จุดหนึ่ง และหลังจากนั้นใหม่ดาวิกาก็เดินมายืนอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ก่อนจะเดินไปข้างหน้าด้วย มินนึกได้แล้วพูดต่อว่าอ๋อฉันจำได้แล้ว ตอนฉันเดินอยู่มีคนบอกว่าเดินช้าๆหน่อย ใหม่เสริมก็คิดดูดิเดินแบบช้าๆ มากกี้บอกก็เดินตอนยอนกันไปเสมือนงานเพชร มิวเล่าต่อแล้วปรากฏตัวอีกทีก็คือบนเวทีแล้วก็อ๋อไปเปลี่ยนชุดแล้วนั่นเองค่ะ ใหม่พูดต่อเสร็จปุ๊บมิวก็ส่งไม้ต่อสองไม้ให้ใหม่ ใหม่เล่าบ้างซีนนั้นได้จบไปมาถึงซีนนี้สมมุติว่าเป็นจุดที่ต้องโพสใช่ไหมคะ มันเป็นตัว วี ดาวิก็จะอยู่ตรงกลาง ดาวิก็เดินไปปลายรันเวย์ปุ๊บตอนม้วนหันกลับมาปุ๊บอ้าวมาโพสที่ตรงนี้ทำไมงานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆได้เข้ามาคอมเมนต์ไม่เห็นด้วยกับที่สาวๆมาทำรายการพูดถึงคนอื่นแบบนี้